เชิญนะครับสทวลีนะครับกิจสุดานะครับ ครับก็ นะครับ ท่านสารวัตรนะครับแสงสุริยานะครับก็คือน้อยนะครับ ครับอาจารย์ธงธงชัยนะครับชัยศรีนะครับก็เรียนเชิญนะครับอีกท่านหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ผู้สำคัญนะครับในการพัฒนานะครับหมู่บ้านหรือว่าตำบลนะครับ ครับกับท่านสปตนะครับอดุลนะครับก็เรียนเชิญนะครับทาง นะครับกับสอบตนะครับธนาวุฒิพัฒคาตนะครับก็เชิญขึ้นทั้งเวทีนะครับครับทั้งเจ้าภาพนะครับก็ เรียนเชิญนะครับท่านไหนนะครับที่ สะดวกนะครับขึ้นทั้งเวที ครับครับเชิญขึ้นทั้งเครื่องดีครับท่านประธานสภา ครับก็ ท่านนะครับแพทย์คันชิตนะครับ คุณโบราณนะครับตำบลสามัคคีนะครับก็เรียนเชิญนะครับท่านหนึ่งนะครับก็ ขึ้นทั้งเวทีนะครับซึ่งเป็นเจ้าภาพน้ำกันนะครับที่เขาจัดงานบุรีนะครับก็เพื่อให้มันราบรื่นนะครับ
ว่าด่ะ
เจ๊
แท้แท้
ไป ครับก็ทางปยศรีคานนะครับแก้วไฟนะครับ ครับก็เรียนเชิญนะครับเด้อทางสอบตนะครับหนองแวงไต่ของเฮานะครับ อย่าไปแพ้ตำบลสามัคคีเพิ่นเด้มามามา เออสอบตท่านอดุลมาท่านอดุลท่านธนวุฒินะครับที่มาร่วมในงานท่าน เวียงชัยนะครับ เสนาเสนานะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขึ้นทางเวทีนะครับปรากฏตัวให้กับพี่กับน้องของเรานะครับซึ่งเมื่อนี้นะครับเพิ่นกับมาหลายอำเภอนะครับหลายอำเภอหลายจังหวัดนะครับที่เพิ่นมานะครับมาร่วม ทำบุญนะครับอุทิศส่วนกุศลนะครับไปให้กับคุณแม่บุญแสนเมืองนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับท่านทวีศักดิ์นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
มวนมวนมวน
ว่าสิสายเอาช้างเอา สายเอาช้าง
ครับก็คงสิ ครบนะครับที่ผมได้เรียกนามไปนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับก็ขอให้นะครับทาง พ่อแม่พี่น้องของเรานะครับ คือเราก็ เล่นแบบสบายนะครับ ซึ่งบ่ให้มีนะครับการทะเลาะวิวาทนะครับทางคณะกรรมการหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนะครับ ที่ขึ้นมาอยู่เทิงเวทีนะครับ เพิ่นก็สิแสดงความม่วนซื่นให้กับไทเฮานะครับก็ดังนั้นแล้วนะครับ ผมก็สิขอกล่าวนะครับให้ทางท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะครับ เป็นผู้กล่าวเปิดงานนะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับท่านประธานสภาครับ
ครับ กับเรียนท่านสมาชิกเทศบาลตำบลสามัคคีครับท่าน สมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลหนองแวงใต้ ครับขอกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอ่อแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับในการทำบุญอุทิศส่วนกุศล แด่คุณแม่บุญแสนเมืองน้ำมณีนะครับ ครับสำหรับผมก็ต้องขอขอบคุณครับทางเจ้าภาพนะครับที่ได้ให้เกียรติผมเป็นประธานเปิดงานในวันนี้นะครับ ครับก็คงผมมีอย่างที่สิ เว่าหลายแล้วครับ ก็คงเป็นเวลาสมควรนะครับแต่ผมก็ ขอเปิด รำวงย้อนยุคเพื่อให้ความมั่นใจกับพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาทุกท่าน ขอเปิดงานณ บัดนี้ครับขอบคุณครับ
อ่ะครับในนี่จะมีการ์ดนะครับเนาะการ์ดบอกบุญของคุณแม่บุญแสนเมืองนะครับผู้ใดนำได้ครับบอกข่าวด้วยนะครับในนี่มีเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับท่านผู้โชคดีเท่านั้นท่านเดียวนะครับ เชิญท่านปล่อยแล้วครับ
ครับก็ขอบคุณนะครับทางท่านประธานสภาแล้วก็
จักรอบไปหยังจักรอบก่อน
เสี่ยวเหยเกยฮักนะครับครับ
ฮะ
ครับก็
จักแล้ว
ขอเชิญนะครับเอ่อร่วม ร่วมวงรอบแรกนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับ ท่านสารวัตรกำนันนะครับเอ่อ ครับ